สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับคู่มือการใช้งานเรื่องการสมัครและการค้นหา MAC Address นะคะสำหรับเครือข่ายไร้สาย แลน และแบบไร้สายแบบ Wi-Fi นะคะ จัดทำโดยนางสาว Tassanee Meesin นะคะ ในกรณีที่เราซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก หรือว่าจะเป็น พี ซี ใหม่นะคะ หรือว่าจะเป็นตระกูล mobile ระบบ iOS แล้วก็ Android ค่ะ ใช้ได้กันหมดเลยนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ ให้เราทำการเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google Form หรือ Firefox ก็ได้ค่ะ ในที่นี้ผู้สอนขอใช้ Firefox นะคะ ดับเบิลคลิกขึ้นมาค่ะ ในการเข้าไปสมัคร แล้วก็ยืนยันตัวบุคคลก่อนนะคะ รอสักครู่นะคะ จากนั้นนะคะให้ค้นหาด้วย ให้พิมพ์นะคะ s m a r t dot k u dot a c dot t h จากนั้นนะคะให้คลิก Enter ค่ะ จะเข้าสู่การใช้งานด้วยบัญชีเครือข่ายนะคะ ตามที่สำนักบริการคอมพิวเตอร์ได้แจ้งประกาศนะคะ ให้ผู้ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ทุกท่านนะคะ ลงทะเบียน MAC Address ประจำเครื่องที่ใช้ภายในมหาลัยทุกเครื่องนะคะ เพื่อสอดคล้องและพระราชบัญญัติว่าด้วยกระบวนการทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ จะต้องทำการลงทะเบียนทุกเครื่องทุกอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราพิมพ์ค่ะ แต่ละคนนะคะจะมี Account ไม่เหมือนกันนะคะ ตามที่เราได้เคยสอนคลิปไปก่อนหน้านี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราพิมพ์รหัสผ่านค่ะ ตามด้วยของเรานะคะ คณะสัตวแพทย์ค่ะ จะขึ้นตรงกับวิทยาเขตบางเขนนะคะ ให้เราคลิกเลือกบางเขนค่ะ จากนั้นทำการล็อกอินนะคะ เครื่องจะยืนยันว่าผู้ใช้งานคือชื่ออะไร จากนั้นนะคะ สิทธิ์การใช้งานของแต่ละคนนะคะ จะได้เครือข่ายไวเลส ห้า อุปกรณ์นะคะ แล้วก็อุปกรณ์เครือข่ายแลนได้ สาม อุปกรณ์นะคะ มาทำความเข้าใจกับอุปกรณ์แลนก่อนนะคะ แลนหมายถึงเครื่อง พี ซี ค่ะ ที่เราต่อสายแลนนะคะ แล้วก็อุปกรณ์เครือข่ายไวเลสนะคะ จะประกอบด้วยเครื่อง Mac Address เครื่อง Mac นะคะ แล้วก็เครื่องโน้ตบุ๊กนะคะ หรือว่าอุปกรณ์โทรศัพท์ของเราอะค่ะ ทั้ง iOS แล้วก็ Android ทุกประเภทนะคะ ทั้งหมด ห้า อุปกรณ์นะคะ แต่ละคนนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราจะทำการค้นหา MAC Address ของเราก่อนนะคะ ในที่นี้นะคะ ผู้สอนจะบอกและจะใช้ Windows แปด นะคะ แปด Windows แปด กับ Windows สิบ จะคล้ายๆกันนะคะ ในการค้นหานะคะ คลิกขวาที่ Start นะคะ เราจะเห็นคำสั่ง Search ค่ะ ให้เราคลิก Search เลยนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราพิมพ์ ซี เอ็ม ดี ค่ะ จะขึ้น Command Prompt ให้นะคะ กด Enter ค่ะ จากนั้นนะคะ จะขึ้น Command Prompt Cursor จะกระพริบอยู่ที่ Drive C แล้วก็ตามชื่อด้วยเครื่องของเรานะคะ แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ ให้เราให้เราเห็น cursor นะคะ ให้เราพิมพ์นะคะ I P C O N F I G slash A L L คือค้นหา ไอ พี ทั้งหมดเลยนะคะ ของเครื่องนี้นะคะ กด Enter ค่ะ ให้เราสังเกตง่ายๆนะคะ ให้เราสังเกตง่ายๆนะคะ ให้เราดูยี่ห้อการ์ดแลนค่ะ ข้างบนนี้สังเกตนะคะ ไม่มีนะคะ เราจะไม่เห็นนะคะ ให้เราสังเกตง่ายๆค่ะ จะเป็นยี่ห้อการ์ดแลนแต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ให้เราเลือกดูด้วยค่ะว่าเป็น Wireless LAN Adapter Wi-Fi จากนั้นให้เรามาดูอันนี้นะคะ MAC Address สิบสอง หลักค่ะ ให้เราจำตรงนี้ไว้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราคลิก ในที่นี้นะคะ เราจะเพิ่มการ์ดเครือข่าย Wireless LAN Wireless นะคะ Wireless หมายถึงขอย้ำอีกทีนะคะ คืออุปกรณ์ที่เป็นโน้ตบุ๊ก เป็นอุปกรณ์ mobile ทั้งหมดที่ใช้ Wi-Fi อะค่ะ ให้เราเลือกนะคะ เพิ่มการ์ดเครือข่ายค่ะ ให้เรากรอกหมายเลข MAC Address นะคะ ขอย้ำนะคะ ที่เป็นดาวจุดจุดทั้งหมดนี้ให้กรอกให้หมดนะคะ ส่วนแรกนะคะ จะบอกขั้นตอนการลงการ์ดเครือข่ายค่ะ รายละเอียดของการใช้ค่ะ ว่าเราเป็นอุปกรณ์ไร้สาย แล้วประเภทผู้ใช้คือบุคลากร ให้เราใส่ MAC Address สิบสอง หลัก ย้ำนะคะ แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราเลือก Windows แปด แล้วก็ให้เราเลือกนะคะ จะมีโน้ตบุ๊ก พี ซี Phone หรือแท็บเล็ต ให้เราเลือกโน้ตบุ๊กนะคะ จากนั้นนะคะ ส่วนที่สองนะคะ จะบอกสถานที่ตั้งของเครื่องค่ะ หน่วยงานให้เราคลิกเลือกนะคะ เป็นคณะสัตวแพทย์ค่ะ ชื่อหมายเลขอาคารให้เราพิมพ์ตึกที่เราอาศัยอยู่ หรือว่าประจำห้องนั้นๆค่ะ เบอร์โทรศัพท์ เราจะใส่เบอร์ติดต่อ หมายเลขโทรศัพท์เราเองหรือเบอร์ภายในคณะก็ได้ค่ะ อีเมลหลักให้เรากรอกของเรานะคะ ส่วนสองอันนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องกรอกก็ได้ค่ะ แต่ถ้าหมายเหตุให้เราหมายเหตุไว้ก็ได้ค่ะ ว่าเครื่องนี้เป็นโน้ตบุ๊กหรือว่าเป็นอุปกรณ์โมบายค่ะ เราจะได้สังเกตง่ายๆค่ะ จากนั้นให้เราคลิกเพิ่มนะคะ พอคลิกเพิ่มเสร็จแล้วให้เรากลับไปที่รายละเอียดการลงทะเบียนค่ะ ก็จะปรากฏบนหน้า ให้เรานะคะ ว่าเราได้ใช้ได้ใช้แล้วก็อุปกรณ์อะไร จากนั้นนะคะ ให้เราปิดออกจากระบบค่ะ แล้วก็ทำการล็อกอินเว็บไซต์ของมหาลัยค่ะ พิมพ์ค่ะ login dot ku dot ac dot th กด Enter นะคะ จะประกอบให้หน้าจอให้เราล็อกอินค่ะ ข้อสังเกตง่ายๆนะคะ ให้เราเลือกสัญญาณด้วยนะคะ ให้เราเลือกเป็น เค ยู Win KPS ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราทำการล็อกอินค่ะ แค่เราพิมพ์ค่ะ ไม่ต้อง เอช ที ที พี ก็ได้ค่ะ ให้เราพิมพ์ login dot ku dot ac dot th เครื่องคอมหรือว่าอุปกรณ์ของเรา จะทำการวิ่งไปหาค้นข่ายเครือข่ายเองอะค่ะ เขาจะพิมพ์บอกเราเองว่าเราอยู่ที่ล็อกอินห้า อุปกรณ์ของเรา เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เขาจะค้นหาเราอัตโนมัติค่ะ จากนั้นให้เรากรอก เอฟ เอส ของเราค่ะ แล้วก็รหัสผ่านค่ะ สองอันนี้ไม่ต้องคลิกเลือกนะคะ ให้เราล็อกอินค่ะ ค่ะ แค่นี้เราก็สามารถใช้งานบนอุปกรณ์ที่เราสมัคร MAC Address ด้วยตนเองแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อย ผู้จัดทำ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ